เมื่อฉันกลับมาเล่นวาโรในรอบสองปี
ผู้หญิงกับผู้ชายนี่หว่า
thirty seconds left.
เฮ้ยเฮ้ยเจ็ดสิบแปด
กูเห็นอะไรจะเป็นคน
โอ้ยฮีอยู่ปะ
ทำได้
กูเป็นกู
ดูไอ้โบ๊ทกูจะแก้มือในสิ่งที่กูทำพลาด
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์
ไอ้โบ๊ท
อะไรวะ